สวัสดีค่ะ ชื่อนุ่นค่ะ ช่วงเนี้ยมีผู้ชายอ่ะมาตามตื้ออยู่ แต่นุ่นอ่ะยังเห็นเขาเดินกับแฟนเขาอยู่เลยนะคะ เขาชื่อพีค่ะ ใครโดนเขาจีบอ่ะก็ระวังกันด้วยนะคะ เมื่อไหร่รถไฟฟ้าจะมาเนี่ย
สวัสดีครับ ชื่อพีนะครับ ตอนนี้เพิ่งเลิกกับแฟน เป็นธรรมดาของคนโสดที่ต้องหาผู้หญิงใหม่ครับ แต่ตอนนี้ผมก็แอบชอบผู้หญิงอยู่คนหนึ่ง แต่ใจมันยังไม่กล้าพอที่จะไปบอกชอบเขาอะครับ มีโอกาสกี่ครั้งกี่ครั้งก็ยังไม่กล้าสักที เมื่อไหร่จะกล้าพอสักทีเนี่ยเรา เธอคนนั้นมีชื่อว่านุ่นครับ ถ้าใครพบเจอเธอก็ช่วยบอกผมด้วยนะครับ เอานุ่นนี่หว่า เอานุ่นจะไปไหนหรอ
อ้าว เรากำลังจะกลับหออ่ะ แล้วพี่อ่ะ
อ๋อ พี่กำลังจะกลับหออยู่พอดีเลย เรากลับพร้อมพี่ไหม
เฮ้ย ไม่เป็นไรเรากลับคนเดียวได้
อืมแต่พี่ว่างแล้วนะ เรากลับเป็นเพื่อนพี่นะ
เฮ้ย ไม่เป็นไรจริงๆ เรากลับคนเดียวได้
นะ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  พี่เป็นห่วงตัวเองอ่ะ
ไม่เป็นไรจริง
เดี๋ยวสินุ่น คือพี่ไม่ได้จะบอกนุ่นอ่ะ
ๆ ว่าไงอ่ะ
เออคือ คือ คือว่าพี่แอบชอบนุ่นมานานแล้วนะ นุ่นรู้ตัวบ้างไหม
อ้าว พี่มีแฟนอยู่แล้วไม่ใช่เหรอ
ก็มีแล้วอ่ะ แต่พี่เลิกกับแฟนแล้วนะ ตอนนี้พี่โสดแล้วนะ นุ่นไม่สนใจพี่บ้างเหรอ
แน่ใจเหรอว่าเลิกกันแล้วอ่ะ เมื่อวานยังเห็นเดินด้วยกันอยู่เลย
แล้วนุ่นจะให้พี่ทำยังไงนุ่นถึงจะเชื่อพี่ล่ะ
ก็ไม่ต้องทำยังไง แค่เลิกยุ่งกับเราก็พอ
จะใช่เรื่องยุ่งไงคนมันชอบอ่ะ
ถ้าพี่ยังชอบเราอยู่อ่ะ กล้ากลับไปบอกเขาไหมว่าเรารักกัน
Why you gonna leave me?
เลิกกันขาดเด็ดขาดก็บอกเธอแล้วไงอนาคตกับสมรสกับเธอมั่นใจเธอเป็นอย่าง new brand ส่วนเขาอดีตแฟนบอกแล้วกี่ครั้งกี่ครั้งก็ยังไม่เชื่ออยู่ได้เบอร์โทรก็ถูกลบอีเมลก็ถูกล้างยังบอกไม่ใช่หลักฐานที่ชัดแจ้งเธอยังจะคิดยังคิดยังคิดมากว่าฉันยังมีคุยมีคุยกับเขาอยู่บ้าง
จริงไม่จริงฉันไม่รู้คำพูดเธอ
ไม่ได้แฟนไม่ได้แม้เชื่อเธอ
ก็เธอเองทุกๆครั้งมีอาการ
และจะให้ทำยังไงถึงจะเชื่อล่ะ
กล้ากลับไปหาเขาหรือเปล่าไปกับฉัน
Give me your hand แล้วเดินไปด้วย
ไปหาเขาแล้วบอกบอกว่าเรารักกันทำได้ไหม
I'll do for you
กล้าพอไหมที่จะทำแบบนี้ ว้าวกล้ากลับไปหาเขาหรือเปล่ากลับไปย้ำกลับไปย้ำคำที่บอกบอกว่าเธอไม่รักเขาจบกันแล้ว
จบกันแล้ว
ทำให้ฉันหน่อยได้ไหม กล้ากลับไปหาเขากลับไปกับฉัน
Give me your hand แล้วเดินไปด้วยกัน
ไปหาเขาบอกบอกว่าเรารักกันทำได้ไหม
I'll do for you
กล้าพอไหมที่จะทำแบบนี้ กล้ากลับไปหาเขาหรือเปล่ากลับไปย้ำกลับไปย้ำคำที่บอกบอกว่าเธอไม่รักเขาจบกันแล้ว
จบกันแล้ว
ทำให้ฉันหน่อยได้ไหม